สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางจ้าสวัสดีทาง เอฟ ซี มา เอฟ ซี เก่าด้วยเนาะคลิปนี้เป็นคลิปแนวทางฮานอยจากแนวทางฮานอยแนวทางฮานอยมัดรวมแนวทางของวันที่สิบสองเดือนหกจากมิถุนาสองพันห้าร้อยหกสิบแปดจากมื้อนี้ก็มาพบกับแนวทางของแอดจอยคือเก่าแล้วก็ตามเคยเนาะสำหรับแนวทางถูกๆแนวทางจะบ่ว่าสิเป็นหุ้นนิเคอีหุ้นฮั่งเซ็งหุ้นดาวโจนส์ฮานอยลาวพัฒนาแนวทางอ่ะทุกๆแนวทางที่ลงหายไปเนาะแอดจอยห่างหายไปโดนเนาะจากขอโทษขออภัยพี่น้อง เอฟ ซี หลายๆเนาะที่ให้รอให้คอยกันเนาะจ้ะเพราะว่าติดธุระอยู่ทางบ้านเนาะก็เลยกลับบ้านแม่เพิ่นบ่สบายเนาะจ้ะแม่เพิ่นป่วยหนักจ้ะก็เลยกลับบ้านไปดูแลแม่จ้ะแต่ว่าตอนนี้แม่เพิ่นก็ได้เสียไปแล้วเนาะอ่ะก็เลยบ่ได้ลงแนวทางให้เนาะจ้ะเพราะว่าอยากการอยากงานทางแม่เนาะจ้ะสำหรับวันที่สิบสองมื้อนี้ตามรุ่นกันต่อจ้ะกับแนวทางฮานอยของเฮาเนาะจ้ะสำหรับฮานอยมัดรวมของเฮาแนวทางสิปังหรือบ่สิมาให้ตามสูตรหรือบ่สูตรสิยังดีหรือบ่ยังเดินดีหรือบ่สำหรับสูตรนี่ก็รอลุ้นเนาะจ้ะจังได้ก็รับชมไว้เป็นแนวทางเนาะถ้ามักถ้าชอบจังตามจะบ่มีตัวมักตัวชอบสามารถปล่อยผ่านได้เนาะจ้ะแนวทางเป็นเพียงแค่สูตรการคำนวณจะมีเข้าแล้วก็มีหลุดเนาะจ้ะขึ้นอยู่กับความมักความชอบเนาะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังและในการตัดสินใจเนาะจ้ะก่อนสิไปรับชมแนวทางกับฝากด้วยล่ะค่ะเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยล่ะค่ะเนาะจ้ะเพราะว่าห่างหายไปโดนเนาะเผื่อบางที่พี่น้อง เอฟ ซี หลายคนหลายท่านก็อาจสิยังบ่หาบ่เจอเนาะจ้ะอาจยังรอยังคอยอยู่เนาะฝากกดไลค์กดแชร์คนละไลค์คนละแชร์คนละหนึ่งติดตามเนาะจ้ะและที่สำคัญก็คือขอบคุณทุกๆคอมเมนต์เนาะจ้ะที่เป็นห่วงเป็นใยสอบถามกันเข้ามาเนาะขอบคุณทุกๆกำลังใจจะหนึ่งคอมเมนต์คือหนึ่งกำลังใจเนาะจ้ะฝากด้วยละกันเนาะจ้ะสำหรับฮานอยมันร่วมจ้ะมื้อนี้เลขเด่นให้เด่นหนึ่งกับเก้าสูตรสิยังดีหรือบ่สิยังเดินหรือบ่อันนี้ก็รอลุ้นเนาะจ้ะจักจำสูตรได้บ่ได้เด้อจ้ะตอนนี้รู้สึกว่าสิงงๆอยู่นิดหนึ่งหนึ่งกับเก้าจะใช้วิ่งใช้รูดของเฮาฮานอยมาร่วมถ้ามักถ้าชอบนำไปวิ่งไปรูดได้เด้อจ้ะหนึ่งเก้าหนึ่งเก้าคู่เด่นบ่เอาอันหนึ่งห้าหนึ่งแปดหนึ่งเจ็ดหนึ่งสี่สำหรับฮานอยลืมบอกไปเนาะฮานอยแอดจอยบ่ได้ลงให้โดนเนาะจ้ะเพราะฉะนั้นกะวันที่สิบสองนี่บ่ขอสรุปผลให้ละค่ะเนาะงวดล่าวันล่าสุดที่ลงให้นี่คือวันที่สิบสี่วันที่สี่เนาะจ้ะวันที่สิบวันที่สี่เดือนหกอันนี้บ่ขอสรุปผลละค่ะเนาะเพราะว่าตอนนี้ก็ยังรีบๆอยู่เนาะยังฟ้าวๆอยู่อ่ะมาลงมาให้ลงแนวทางให้ซาไปนิดหนึ่งเนาะ แต่ว่าวันที่สิบสองไอ้ตัวผลของวันที่สิบเอ็ดจ้ะมาคำนวณหาเลขเด่น อ่าเข้าใจตรงกันเนาะ หนึ่งห้าหนึ่งแปดหนึ่งเจ็ดหนึ่งสี่สำหรับเด่นเก้า เก้าเจ็ด เก้าแปด เก้าห้า เก้าสี่สำหรับชุดกัน แนวทางฮานอยมื้อนี้ติดเบิ่นไว้เจ็ดเจ็ดด้วยราคาเนาะ ได้เบิ่นเจ็ดเจ็ด กันเด่นหก หกเก้าอยู่ชุดกันจ้า หกเจ็ดมีอยู่เด้อจ้า เอาหกแปดละกัน บ่ค่อยมักเลขพี่น้องหกสี่หกหนึ่ง สามตัวบนจ้าหนึ่งเก้าเจ็ด หนึ่งเก้าห้า ได้เบิ้ลเจ็ดเจ็ดมื้อนี้เอาเบิ้ล เก้าเจ็ดเจ็ดละกัน เก้าหนึ่งแปดจ้ะ อ่า สำหรับโต๊ะเน้นจ้า สามตัวบนเน้น เก้าเจ็ดเจ็ดเก้าหนึ่งแปด กันจะเน้น หกเก้าหกหนึ่ง เบิ้ลเจ็ดเจ็ด เก้าแปด เก้าเจ็ด หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ด อ่าโอเคเนาะอ่านี่คือแนวทาง ฮานอยมันรวมของเราวันที่สิบ สิบสองจะสำหรับฮานอยมันรวมให้ร่วมถูกน้อยจะเฉพาะกิจถึง วี ไอ พี จะแต่ก็ขึ้นอยู่กับพี่น้อง เอฟ ซี เนาะว่ามักอยู่ในฮานอยรอบใดก็เปรียบเทียบพิจารณากันเบิ่งได้เนาะจ้ะคอยมาปังๆละกันเนาะมือแรกแหกมาเนาะจ้ะลงหลังจากที่ห่างหายไปโดนเนาะขอบคุณถูกการรับชมขอบคุณทุกๆกำลังใจจ้ะขอให้โชคๆมันๆกันทุกคนทุกท่านจ้าสวัสดีจ้า